ก็วันนี้สำหรับสกอร์ 4 อันเดอร์พาร์ก็ถือว่าแบบยิ่งยิ่งกว่าดีครับ เพราะว่าเคตื่นมาแล้วเคเจ็บแล้วเคตีไม่ได้ทั้งวันเลยครับ ซ้อมสวิงยังไม่ได้เลยครับ วันนี้ 18 หลุมเคสวิงลงไปไม่น่าเกิน 4 ทีอะครับ ความโชคร้ายครับ บางครั้งนอนตกหมอนใช่ไหมครับ ตื่นมาแล้วก็เจ็บได้เลยครับ แต่ว่าของเคส่วนมากมันจะเป็นมาจากพอตึงข้างล่างอะครับ มันจะลากถึงข้างบนเคเจ็บ เคตึงขาตั้งแต่เมื่อวาน เราคิดว่าพอเคแข่งเสร็จเคไปซ้อมต่อเคว่ามันก็ตึงถึงหลังแล้วก็ถึงคอด้วยครับ แล้วแบบทั้งวันนี่เคเดินนี่เคแบบเดินคอตกมองพื้นอย่างเดียวเลยครับ มองตรงๆยังไม่ได้เลยครับ อ่านไลน์ก็ไม่ได้ ใช่ครับไม่ใช่ช่วงแรกครับ มีทุกหลุมเลยครับ แบบพอคือ driver ตอนแรกเป็นแบบหนักมากใช่ไหมครับขวาทุกลูกแล้วเคเริ่มปรับได้9หลุมหลังก็ยังดี แต่ว่าพอตอนตีเหล็กอะครับพอมันแบบมันต้องแม่นเป๊ะๆอะครับเคตีแบบตีไม่ได้เลยครับ9หลุมหลังเคตีเหล็กตรงอยู่ลูกเดียวอะครับที่เหลือตีแบบกลางแฟร์เวย์ก็ top กลางแฟร์เวย์ก็ top อะครับตีแล้วก็ไปชิปสองพัตต์เอาครับ มันต้องยอมครับความพิถีพิถันแล้วก็ความใจเย็นครับ 16 18 ครับ 16 เคตีไปขวา แล้วก็เคเคาะออกมาวิ่งมาเหลือประมาณ 6 ฟุตนะครับ ก็พัตต์เบอร์ดี้ลง 18 เคตีเข้าไปขวาตีก็ 2 มา on ได้ครับ แต่ว่า 3 พัตต์ครับ <laughs> เสียดายตรงนั้นอยู่หลุมเดียวครับวันนี้ ก็แค่ driver ครับ driver พอเคแก้ได้ใช่ไหมครับ มันก็เสียน้อยลง พอ driver แฟร์เวย์ช็อต2ต่อให้เคตีไม่ดีแย่สุดมันก็คอเคลียร์กับกรีนนะครับ มันก็ยัง save par ได้ง่ายครับ ก็เอาวันนี้ให้รอดก่อนครับ พยายามยืดแก้นวดให้หายให้พรุ่งนี้มันกลับมาเต็มร้อยหรือไม่ก็ให้ใกล้เคียง 100%มากที่สุดครับ แล้วก็แค่ต้องปรับพัตต์นิดหน่อยครับ วันนี้พัตต์ก็ยังควรได้มากกว่านี้ได้เบอร์ดี้มากกว่านี้นิดหน่อยครับ แล้วก็ save par มันยังแบบมันยังหลวมอยู่อะครับพัตต์อะครับครับก็ขอให้ทุกคนมาตามเชียร์นะครับทีเคเคยพูดแล้วเคว่ามันแมตช์นี้มันเป็นแมตช์ที่ใหญ่ แล้วก็สำหรับนักกีฬาทุกคนมันสำคัญมากๆ แล้วก็มันอยู่ในสนามที่ดีน่าเล่น แล้วก็การแข่งขันสนุกจริงๆครับขอบคุณครับ